เรียกว่าความรักกับหนุ่มฟลุกเกริกพลตอนนี้ก็ไปได้สวยครับ แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีข่าวว่าฝ่ายชายยังไม่ทิ้งลายเจ้าชู้ แถมยังมีภาพควงสาวหลุดออกมาก็ตามนะครับ แต่สาวนาตาลีก็ไม่หวั่นครับ แถมยังเชื่อใจอีกต่างหาก
ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆเหมือนเดิมขอบคุณคือทุกคนก็คงเป็นห่วงแล้วก็อยากรู้ความคืบหน้าแล้วก็เราก็เข้าใจแล้วก็ดีใจที่เออสนใจแล้วก็เป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างตัวลีเองก็ตอบไม่ได้เรียกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าแล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีที่สุดค่ะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป เออส่วนช่วยในร้านเหรอคะก็คือแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะแต่เราอาจจะเป็นเหมือนว่าช่วยคอมเมนต์บ้างช่วยชิมหรือว่าเอ่อเรื่องโปรโมชั่นตกแต่งคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นร้านที่มีหุ้นส่วนหลายคนด้วยแต่ว่าเขาเป็นหุ้นใหญ่อะนะคะเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรก็จะมีหลายคนที่เป็นหุ้นกันอย่างเงี้ยช่วยกันคิดอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะอุ้ยลีไม่ต้องเป็น พี อาร์ มั้งพี่ฟูเขาก็คงเป็นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆลีก็หุ้นด้วยค่ะ
วางแผนเป็นแผนในอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอย่างอย่างที่บอกว่าหุ้นส่วนเยอะมากลีก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าโอเคพี่ฟุกเขาเป็นหุ้นใหญ่เท่านั้นเองค่ะ
แม้จะเป็นแค่หุ้นส่วนเล็กๆนะครับแต่ในอนาคตไม่แน่นะฮะเพราะนอกจากจะไม่ต้องลงหุ้นแล้วเนี่ย <laughs> อาจจะได้นั่งตำแหน่งเป็นเถ้าแก่เนี้ยคอยนับเงินก็ได้นะครับ